หน่อบักใหญ่ นี่ นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเก็บหน่อไม้ หมากอิหยังก่อนนี่ หมากบ๊วยพี่น้อง ป๊าด หล่นถิ่มหมด มันเขามาเก็บเอาติ
ให้เพิ่นเก็บเนาะ
นี่ห้อยเพิ่นเก็บนี่ สิมาเก็บไปฝากน้องนะครับผม หลายอย่างอยู่ กับบักอีหยังก็ก้อย กับหมากหลอดเกาหลีทั้งภูเขาครับ เดี๋ยวเรามาเก็บตัวนี้ก่อน แล้วก็มาเก็บหน่อไม้นำพี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้เนี่ย พู้น ก้อย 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 หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่พู้น พู้น
แหม เออ มันคนละอันกับตัวนั้นเลย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งหน่อนี่ก่อน เบิ่ง นี่ หน่อไม้เกาหลี ขึ้นจังซี่เลย หน่อบ่ โอ้ย บักม่อนก็มี ก้อย ดำปื้อๆ
กิน กิน
เบิ่งบักม่อน
ต้นปีที่แล้วไงพ่อ
หวาน บ่เป็นเชื้อราเลย
ขอกินหน่อยเด้อ อุ้ย
บ่เป็นเชื้อรา ต้นผลมันเป็นรา ป๊าด ดำปื้อๆ
หวานมาก
หวาน หวานหอม มึงพี่น้อง เอาไก่กินบ่
ดูดิ
มีหลายอย่าง มื้อนี้ผลไม้ พาพี่น้องมาเก็บผลไม้ นี่ หน่อไม้ อ่ะ ถือเอา ต้นนี้ใหญ่เอาบ่นี่ เพิ่นหักถิ่มกะพอง
มันคนละพันธุ์กับตัวนั้น มันอาจจะแซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง
หาก่อน กินบักม่อน เดี๋ยวเราไปเก็บบักบ๊วย จัง
ดูดิ
เอาบ่
กินแล้ว
หน่อไม้เต็มอยู่ พี่น้อง หน่อไม้อยู่นำกัน สี่ห้าหน่อ นี่ หักสูงๆ เลย นี่ หน่อหนึ่งบักใหญ่ เดี๋ยว สุกเก่าเลย เก่าน้อยบ่สุกแล้วเนาะ ทั้งหน่อไม้ ไปเบิ่งข้างล่างพี่น้อง ที่ ป๊าด หน่อใหญ่ นี่ นี่ โอ้ หลาย พุ้นหน่อหนึ่ง อยู่ใน ตัวนี้ใหญ่แล้ว มันเป็นอยู่ในกอเลยตัวนี้ จังครับ มานี่ก่อน โอ้ พี่น้อง โอเค นี่อันหนึ่ง พี่น้อง คน เอา พี่น้อง หน่อหนึ่ง หน่อบักใหญ่เลย นี่หน่อหนึ่ง แต่คือสิบ่เอาดอกตัวนี้ ใหญ่เกิน หน่อหนึ่ง นี่ ต้นนี้ หน่ออยู่นี่ออกช้ากว่าหม่องอื่นนะ หม่องอื่นใหญ่หมดละ อันหนึ่ง หน่อหนึ่งพี่น้อง โอ้ นี่หน่อบักใหญ่ ยืนเทอเลอร์อยู่หน่อไม้เลย นี่ พุ่นน่ะดำปื้อๆมาบ่ทัน ใหญ่ก่อน เอ้ยพี่น้องซ้ำนี่ก่อนนะครับ พี่น้องผลงานนะครับ ผลงานเก็บหน่อไม้โอ้เนี่ยหลายครับเฮ็ดได้หน่อยไง ได้หน่องาม ใส่ท้ายรถเลย โอเค เป็นได สุดยอด
อุ้ยซ้ำสิกินผุนเต็มอยู่ ข้างในก็มีอีกเนาะ
บวยก็เต็มอยู่ หน่อน้อยๆมัน
หน่อยหน่อยก็ให้แซ่บ
อันนี้ไม้ไผ่ใหญ่เพื่อมันแสบกว่า
อันนี้มันใบไผ่ใหญ่แซ่บกว่าแล้วมันตัน
มันตันดิ ก้อยนั่งยังไง
นั่งได้อยู่
พี่น้องโอ้หลายครับ
เออหน่วยใหญ่ๆเนี่ยไปดองแซ่บ
ไปดอง
เกาหลีพ่อไปดองคือกัน
ไปดอง
ต้มน้ำเกลือแล้วก็ดองแม่
ฝากไว้ให้น้องนำ อย่างละหน่อย
เพิ่นก็อัพไปนะ
เขาเจ้ามาเก็บเอาคือกันคนเกาหลี
มันหล่น
พี่น้องฮอดบ้านแล้วนะครับ นี่ครับผลงานครับบ๊วย หน่อไม้
บ๊วยเอาสองถุงเอาไปน้องถุงหนึ่ง
ไปน้องถุงหนึ่ง คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพาไปเก็บบักบ๊วยแล้วก็ เก็บหน่อไม้เนาะพี่น้อง ส่วนคลิปบักหลอดเดี๋ยวมีอยู่ครับเดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง บักหลอดต่างหากเดี๋ยวไปเก็บบักหลอดเฮ็ดคลิปต่างหากนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บ่าวเดอีสานคนไกลบ้านนะครับผม สวัสดีครับ